ยายวันนี้รู้สึกเป็นไงบ้างครับที่เขามาสร้างบ้านให้ครับ
ดีใจมากเลย ดีใจจนน้ำตาตกอ่ะ ไม่เคยมีใครมาแบบนี้
ยายอยู่ด้วยกันกี่คนครับผม3 คน เป็นพี่น้องกันบ่
เป็นพี่ที่สองที่สี่สามที่สี่
อ๋อ
ก็ไม่เมียนครอบครัวเต้
หมอไม่มีครอบครัว
ไม่มี
อ๋อ นี่
ลูกโกนเจ้าก็ไม่เมียน
วันนี้ยายดีใจมากครับผมที่มีเครือข่ายสายบุญจะมาสร้างบ้านให้ยายครับผม
ดีใจ จ้าจ้าดีใจมากเลย
นี่อีกไม่กี่วันครับบ้านก็จะเสร็จครับผมได้บ้านหลังใหม่นะครับผม
ขอบคุณมากหลานจ้าขอบคุณมาก จ้า
ยายเป็นคนหาของใช่ไหมครับ
จ้าขุดปูหาหอยหาทุกอย่างเลย
อ๋อ
ถ้าได้ก็แกเลยเอาไปขาย
อ๋อยายคนนี้เป็นคนไปขาย
จ้าแกก็ต้มเตี้ยมต้มเตี้ยมไปอ่ะ
อ๋อ บาทแล้วช่วงนี้ยังเดินขายอยู่ไหม
เดิน
เดินขายแถวไหนบ้างครับ
แถวที่แยกนั่นแหละ
อ๋อโอเคถ้าใครเจอคุณยายขายของที่สี่แยกลำดวนแวะอุดหนุนคุณยายด้วยนะครับผม
ขายค่ะ นี่แหละ
นี่
ขายขา
อ๋อ
ขาโอนนะ
ขายข้าวอ่อน
จ้าขายไก่
นี่ ครับผม
ทุกสารพัดค่ะ
อ๋อ สารพัดอย่างเลย
จ้าปูหอยปลา
อย่าลืมมาช่วยอุดหนุน ครับผมอย่าลืมมาช่วยอุดหนุนคุณยายด้วยนะครับผม
จ้า